ทีเดียวขึ้นมาลูกนี้ ถึงมือผู้รักษาประตู เล่นเร็วทันทีเอาละครับคว้างมาลูกนี้ออกมาซ้ายสุด พาบอลขึ้นไปดึงจังหวะนิดนึงยังไม่จ่าย จ่ายมาทำชิงเอาละครับไปแล้วทางซ้ายแตะจังหวะ1 2 3หลอกลบลบแตะยัดลูกนี้แม่ โดนบล็อกโดยชิมหันลูกนี้โอ้โห ผู้ใหญ่อุดมนะครับเจ้าหลอกเล่นเร็วเลยเอาละครับมาลูกนี้ เอาเข้ามาออกมาสายสุดพี่อาร์ตยัดลูกนี้โอ้โหแม่ ครับมา ตัดได้ ขยับลูกนี้โดนบังอยู่แม่ ออฟซักชั่นลูกนี้ บอลไปได้แต่คนไปไม่ได้นะครับแม่เลยทีนี้ ไหลมาแม่ไหลยาวไปลูกนี้ยังได้อยู่ล็อกยัดแม่ ยิงด้วยเท้าขวาลูกนี้เอาละครับเล่นเร็วมาบุ๋มการค้า มาทางซ้าย ของบอลอยู่กลับไป ลูกนี้แม่ พี่ตั้มลูกนี้จังหวะยิงนะครับ หลุดขาไปมาลูกนี้ผู้ใหญ่อุดมมือกินเองให้มาครับมามัวแต่ยกมืออยู่ได้ตัวอีกทีมาพี่อาร์ตได้อีกทีพี่อาร์ตไหลมาลูกนี้ โอ้โหเอาจนได้ครับแม่ รอดตัว เจ้าวี่เข้าไปนะครับ แสงขึ้นนำไปแล้ว2ครับมีความมวนหนึ่งทีลูกนี้จับได้เอาละครับได้โต้แล้วลูกนี้มาลอง แม่โดนลบสไลด์มาก็ยังเคลียร์ไม่ได้โอ้โห ไปให้กับเจ้าโกแม่ กองหลังยังเร็วเคลียร์มาได้ จ่ายลูกนี้แม่ ใช้มือ เตะมุม ซ้าย โดยพี่อาร์ต เล่นสั้นๆมาไขว้ต่อมาลูกนี้แม่ สามประตูเล่นเร็วขึ้นมาเอาละครับขึ้นมาทางขวาขึ้นมาทางซ้าย พาบอลขึ้นมาลูกนี้ จ่ายข้ามฟากมาที่ท่านอสเอาบอลแตะลูกนี้จ่ายยัดไปแม่กายายผู้ใหญ่อุดมจ่ายไปให้กับพี่อาร์ตลูกนี้เรียกว่ายัดมาลูกนี้แต่โอ้โหแม่เสียจังหวะไปนิดนึง โอ้โหแม่ อย่างได้อยู่ลูกนี้อัด2-2 2-2ยังค่อยขาหลอกยังไม่จ่ายดึงเข้ามาในลูกนี้ยังเข้ามาในจ่ายมาแปร โอ้โหแม่ หนึ่งจังหวะจ่ายออกไปทางซ้ายขยับมาลูกนี้ให้ส่งสัญญาณมืออยู่มาที่ผู้ใหญ่อีกครั้งหนึ่งผู้ใหญ่ล็อกหนึ่งจังหวะแตะออกไปลูกนี้เอาละครับโดนตัดได้โดยอาจารย์วิบูลย์ลูกนี้ ตัดขึ้นมาลูกนี้เป้าหมายที่พี่อาร์ต พี่อุ้ยโดนพี่อาร์ตบังทางจ่ายไปทางที่อสพลิกหนึ่งทีจ่ายมาพี่อาร์ตยัดเลยโอ้โหเอาจนได้ครับแม่ ยัดเสาแรกลูกนี้หนีออกไปเป็น3-1แม่ บุ๋มลูกนี้แม่ ปล่อยให้ได้เปรียบไปแล้วลูกนี้มาครับมาท่านอสมาที่เบียร์อีกทีหนึ่งเบียร์ขยับจ่ายมาท่านอสล็อกโอ้โหเอาละครับแม่ ทุ่มยัดเข้ามาครับศูนย์หน้ากระดกต่อมาเอาละครับมาลูกนี้จ่ายไอ้แม่ สุดท้ายก็ยังเอาละครับมาแล้วประตู มาแล้วครับมาแล้วครับพี่แซมเลียนแบบลูกนี้ประตู power play มาลูกนี้ประตูหลังไม่มีลูกนี้จัดลูกนี้เอาลูกนี้โอ้โหยังได้อยู่เสีย โอ้ยมาใส่มือนอกเขตแทนบอลครับแหมวิ่งกลับหลังไปโอ้โห ยิง